พี่จะสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทรถพี่ต้องล็อกแบบนี้พี่ต้องล็อกรถแล้ว ใช้ปุ่มล่างสุดเลยพี่กดค้างไว้นับ1 ถึง 5นะครับพอนับ1 ถึง 5พี่ปล่อยเลยเดี๋ยวมัน auto start ให้ ก็ปล่อยไม่ต้องทำอะไรสตาร์ทเครื่องให้เอง พอมาสตาร์ทเสร็จอย่างเงี้ยถ้าพี่ไม่กดอะไรเลย1 2 3ในปุ่มนั้นไม่กดปุ่มไหนเลยนะอีก10 นาทีเดี๋ยวมันดับเครื่องเอง แต่ถ้าพี่กดคลายล็อกแล้วพี่ขึ้นไปขับต่อได้เลยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าพี่ไปกดอย่างเงี้ยถือว่าพี่กดคลายล็อก มันจะกดดับด้วยรีโมทไม่ได้แล้ว แต่ถ้าพี่ยังไม่กดอะไรเลยนะพี่ปล่อยไว้อย่างนี้เฉยๆเลยนะอีก10 นาทีมันจะดับเครื่องของมันเอง ครับถ้าเราจะดับเครื่องก่อนถ้าเราไม่ต้องการให้มันดับเองเราจะดับก่อนพี่กดตรงนี้ล่างสุด กดค้างไว้ อย่างนี้มันก็จะดับไปเลย
กดค้าง กดค้างเปิดกดค้างกดค้างสตาร์ทกด
ครับ กดค้างสตาร์ทกดค้างดับเหมือนกัน ประตูไม่เปิดเครื่องยนต์ดับให้อย่างเดียวประตูจะไม่เปิดถ้าเราจะขึ้นต้อง unlock เอง ทีนี้มาดูปุ่ม push start ปุ่ม push start ของพี่ก็ สตาร์ทเครื่องพี่ต้องเหยียบเบรกก่อนเหยียบเบรกปุ๊บ เหยียบเบรกแล้วแตะหนึ่งครั้ง ครับมันจะสตาร์ทเครื่องเลย ครับ ในระหว่างที่เราขับรถเนี่ยมันก็ auto lock ให้นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูเราเหยียบเบรกมันก็จะดับ auto lock ให้ อ่ะมันจะล็อกให้อย่างนี้นะครับในระหว่างที่พี่สตาร์ทเอาไว้อย่างเงี้ยพี่ลงจากรถได้ นะครับลงมาจากรถพี่เอารีโมทล็อกไว้ได้พี่ไปธุระได้เลยมีคนอยู่ในรถสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไม่ได้พี่ก็กดรีโมทล็อกไว้อย่างนี้ได้ ครับประตูล็อกหมดลงมาดับเครื่องไม่ดับสตาร์ทไว้เปิดแอร์อย่างนี้ไม่ได้เลยถ้าพี่จะกลับขึ้นก็คลายล็อกขึ้นขับต่อได้เลย ครับไม่ต้องดับเครื่องก็ได้ถือว่าพี่ไปธุระใช่ไหมมีคนอยู่บนรถเต็มเลยต้องการสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้พี่ลงมา เลยไม่ต้องดับใช้รีโมทล็อกเลย อย่างนี้เสร็จพี่ไปธุระไปไหนได้เลยกลับมาก็กดคลายล็อกอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เวลาจะดับเครื่องพี่ต้องเหยียบเบรกก่อน ต้องเหยียบเบรกก่อนแล้วแตะหนึ่งครั้งครับมันถึงจะดับอย่างนี้นะพอดับเครื่องเขาก็จะคลายล็อกประตูให้ทั้งสี่บานหมดเลยทั้งคันนะครับ แล้วก็อีกกรณีถ้าพี่ไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวต้องการเปิดกุญแจรถให้พี่กดเข้าไปเฉยๆโดยไม่ต้องเหยียบเบรกครับกดหนึ่งครั้งมันจะเป็นเปิด ACC ACC ก็ชาร์จโทรศัพท์ได้ ใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้
ทีวีที่ผมเปิดได้
เปิดได้ ครับผม กดอีกหนึ่งทีก็จะเป็นไฟ on ไฟ on คือมันจะเปิดทุกอย่างเลยพี่เปิดกระจกเปิดอะไรได้หมดแต่เครื่องยนต์ไม่สตาร์ท กดอีกครั้งมันก็จะปิดอย่างเงี้ยมันจะวน กดหนึ่งครั้ง ACC กดหนึ่งครั้ง on กดหนึ่งครั้งปิดแต่ถ้าพี่สตาร์ทเหยียบเบรกก่อนแล้วแตะเข้าไปอย่างนี้ นะครับ ถ้าไม่เหยียบเบรกมันจะไม่ใช่การสตาร์ทเครื่องมันจะเป็นเหมือนเราเปิดกุญแจรถเฉยๆนะครับอันนี้ดับ นะแล้วก็ตัวนี้มี smart key smart key คือถ้าพี่ลงรถอย่างเงี้ย แล้วพี่ไม่ล็อกนะพี่ถือรีโมทเดินห่างไปเลย3 เมตร สัก3 เมตรครับมัน auto lock ให้ มันจะล็อกให้แบบนี้ ถ้าพี่ถือเข้าใกล้ระยะ1 เมตรครับมันจะ auto คลายล็อกให้ไม่ต้องกดอะไร auto เลยอัตโนมัติ ขึ้นรถได้เลย นี่เวลาพี่อยู่บ้านมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งเวลาอยู่บ้านเราถือรีโมทเดินเข้าใกล้มันจะคลายล็อกเดินออกไปมันจะล็อกใช่ไหมให้พี่กดล็อกมันเลยหนึ่งครั้งแบบนี้มันจะตัดระบบ smart key คือมันจะไม่ส่งสัญญาณมาคุยกันละพี่จะถือเข้าถือออกไม่ล็อกไม่คลายแล้วพี่จะขึ้นรถต้องคลายเองอย่างนี้นะก็คือ เราอยู่บ้านเราอยากปิดแล้วก็กดล็อกเลย มันจะไม่ auto ละพี่ถือเข้าถือออกได้มันจะไม่ล็อกไม่คลายแต่ขึ้นคลายเอง
แล้วถ้าเรากด
กดให้ดูนะอันนี้เวลาพี่ล็อกไว้ นะพี่ล็อกกุญแจไว้มันเป็นการขโมยก็คือ มันจะสตาร์ทไม่ได้ถ้าพี่ล็อกด้วยรีโมทไว้นะครับถ้าพี่เปิดเข้าไปอย่างเงี้ยมีคนจะสตาร์ทรถพี่มันจะสตาร์ทไม่ได้ มันจะสตาร์ทไม่ได้พี่ต้องไม่ล็อกรถ ถ้าพี่จะใช้รถเองอะนะหรือ ถ้าพี่จะขับรถอย่างเงี้ยพี่ต้องรถอยู่ในโหมดที่ไม่ล็อกนะครับมันถึงจะเปิดไฟอย่างนี้ได้ มันถึงจะสตาร์ทได้ ถ้าพี่ล็อกเอาไว้ กุญแจไม่อยู่รีโมทไม่อยู่มันสตาร์ทไม่ได้เป็นการขโมยด้วย แต่ถ้ากุญแจอยู่รีโมทอยู่แบบเนี้ยถ้าเอาวางไว้แถวเนี้ยสตาร์ทได้แน่นอน เอาวางไว้บริเวณรอบรถนะครับสตาร์ทได้ดับเครื่องได้ แล้วก็ ตัวสวิตช์ฉุกเฉินครับอยู่ข้างใน พี่ล็อกไว้ รีโมทเสีย พี่ดูตรงนี้มีสไลด์อยู่ตรงนี้เห็นไหม พี่เลื่อนสไลด์ตามลูกศรมันพี่ดึงออกมาจะมีลูกกุญแจอยู่ข้างในอย่างนี้ ลูกกุญแจเนี่ยใช้แทนกุญแจรถเปิดประตูได้ ใช้เปิดเข้าไปไขรถได้นะครับเอาใส่กลับคือใส่เข้าไปเฉยๆแบบนี้ เปลี่ยนถ่านไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับพี่ดึงดอกกุญแจออกมาแล้วดอกกุญแจเนี่ยงัดตรงนี้ครับ อย่างนี้ นะถ่านมาอยู่ในนี้แบบนี้ ซื้อถ่านที่เซเว่นมีขายครับเปลี่ยนถ่านมันมีเลขถ่านเขียนไว้บนหลังถ่านพี่ก็ซื้อถ่านใหม่เปลี่ยนแค่นั้น